ยำมะม่วงปลากรอบ ง่ายๆ สไตล์คุณหน่อยเบเกอรี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณหน่อยเบเกอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณหน่อยเบเกอรี่จะชวนทำยำมะม่วงปลากรอบค่ะ ง่ายๆสไตล์คุณหน่อยเลยนะคะ วัตถุดิบเราก็หาไม่ยากเลยค่ะ วันนี้คุณหน่อยไปตลาดเจอมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ ก็เลยซื้อมา1กิโล4ลูกอะค่ะ นี่คุณหน่อยทำแค่2ลูกนะคะ เรามีวัตถุดิบอยู่ที่บ้าน เช่นพริกหอมน้ำปลา น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆในครอบครัวเลยค่ะ กินอร่อยๆในครอบครัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบเราก็มีมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ2ลูกค่ะ ล้างน้ำแล้วปอกเปลือก สับให้เป็นชิ้นเหมือนตำส้มตำอะค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ น้ำยำของเราก็มีน้ำตาลปี๊บ 250 กรัม น้ำ 200 ml ค่ะ แล้วตั้งไฟให้เดือดนะคะ ให้น้ำตาลละลายให้หมด ก็จะได้น้ำเชื่อมแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้เลยนะคะ ต้องให้รอให้เย็นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นปลากรอบของเรานะคะ ต่อไปค่ะ กุ้งแห้งค่ะ มีวันนี้คุณหน่อยจะใช้เป็นเม็ดมะม่วงนะคะ ใครจะใช้ถั่วลิสงคั่วก็ได้นะคะ คุณหน่อยไม่มีค่ะ ก็เลยใช้เม็ดมะม่วงแทนนะคะ พริกขี้หนูซอยไว้นะคะ หอมแดงซอยค่ะ แล้วก็น้ำปลาอย่างดีนะคะ แล้วก็ พริกป่นค่ะ แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใช้น้ำเชื่อมนะคะ ประมาณ2ทัพพีค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ก็ ใส่พริกลงไปค่ะ ใส่หอมนะคะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พริกป่นตามชอบนะคะ วันนี้คุณหน่อยจะใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนนะคะ เห็นหน้าตาแล้วก็ แซ่บเลยค่ะ ต่อไปเราจะใส่ กุ้งแห้งลงไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ นิดนึง ปลากรอบไปนิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะม่วงค่ะ คนเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรามี วัตถุดิบครบนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ อยากทานตอนไหนก็ทำทานได้เลยค่ะ ภายในครอบครัวนะคะ จะชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ เราใส่เครื่องของเราไปให้หมดเลยนะคะ เราใส่กุ้งแห้งอีกค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดเติมพริกป่นได้อีกนะคะ สำหรับคุณหน่อยก็น่าจะพอแค่นี้นะคะ และใครชอบเปรี้ยวก็จะบีบมะนาวได้อีกเช่นกันค่ะ อีกหนึ่งลูกนะคะ หรือตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปจัดจานเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเรามีวัตถุดิบพร้อมเราก็สามารถทำได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณหน่อยเบเกอรี่ด้วยนะคะ และจะมีคลิปดีๆ ออกมานำเสนอต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ